หนุ่มกรรชัยเดือดโพสต์ฟาดเป็นแค่สัมภเวสีอย่าสะเอะทำตัวเป็นเจ้าที่ หนุ่มกรรชัยเดือดโพสต์ฟาดหลังทนายตั้มบอกทนายหญิงเก็บเงินค่าออกรายการโหนกระแสลั่นถ้าใจกาก็อย่าปากเก่งเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดได้ออกมาพาดพิงไปยังทนายผู้หญิงรายหนึ่งที่เรียกค่าเก็บออกรายการโหนกระแสเป็นเงิน สามแสน บาทโดยท้าให้ไปสอบถามหนุ่มกรรชัย ซึ่งประเด็นดังกล่าวหนุ่มกรรชัยได้พูดผ่านรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีโดยยืนยันว่าทางรายการไม่ได้เก็บเงินแต่อย่างใดรายการไม่ได้เก็บแต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ถ้าคนฟังไม่ดีมันก็จะฟังเป็นสองแบบ แต่ถ้าความชัดเจนและเปิดฟังให้ชัดเจนเขาใช้คำว่าทนายผู้หญิงคนหนึ่งเก็บเงินค่าไปออกรายการโหนกระแสเก็บเงินลูกความตัวเอง สามแสน บาท คือเรื่องนี้ทนายตั้มให้ไปถามหนุ่มกรรชัยเราก็ต้องตอบว่าเคยได้ยินอันนี้จริงๆ เคยได้ยินเพราะว่าเคยมีกลุ่มทนายที่ไม่ใช่กลุ่มทนายตั้มเป็นทนายอีกหนึ่งกลุ่มเขาพูดกันว่า มีคนไปออกรายการโหนกระแสแล้วถูกทนายท่านนี้เก็บเงินจริงหรือเปล่าแต่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการนะเหมือนทนายท่านนี้เขาเก็บเป็นค่าวิชาชีพซึ่งเขาบอกว่าเป็นค่าวิชาชีพแต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นค่าเสียเวลาที่เขาต้องไปออกรายการด้วยเก็บ สามแสน รวมค่านิดๆหน่อยๆก็เป็น สามแสนห้าหมื่น ที่ได้ยินมา จากนั้นหนุ่มกรรชัยก็ยืนยันว่าไม่เคยเก็บแต่ยอมรับว่ามีคนมาติดต่อออกรายการจริงๆขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจะจ่ายเงินให้เพื่อที่จะมาออกรายการแต่ตนเองดูบริบทของคนที่จะมาออกรู้สึกว่าเหมือนมาฟอกตัว ไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่จะมีลูกค้าที่จะมาขอออกรายการขายของอันนี้ชัดเจนเพราะต้องมีเงินเข้ามาเพื่อขายของ ไม่งั้นรายการก็อยู่ไม่ได้แต่ถ้าจะมาซื้อเพื่อขอชุบตัวขอพูดอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยไม่มีวันผมพูดเลยไม่มีวันก็ต้องระวังหน่อยเพราะทิศทางมันไปคนละทางไปกันหลายอย่างตนเองก็งงเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีๆถึงวนกลับมาหาซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าหลักฐานในเรื่องนี้ตัวเองก็มีอยู่ในมือแต่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ใครเสียประโยชน์ก็ควรออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเองจะให้เราออกไปพูดก่อนมันก็ไม่ใช่ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์เดือดผ่าน เฟซบุ๊ก หนุ่มกรรชัยโดยได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมระบุว่าถ้าใจกาก็อย่าปากเก่งเป็นแค่สัมภเวสีอย่าเสอะทำตัวเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ